สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้เราเปิดคลิปกันที่ ถนนพระอาทิตย์เลยนะครับ ข้างหน้าเราคือป้อมพระสุเมรุนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชม บรรยากาศนะฮะแหล่งท่องเที่ยวของเราช่วงเย็นๆนะฮะ ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกานะฮะ เดี๋ยวยังไงจะพาเดินดูนะแหล่งท่องเที่ยว ดูเศรษฐกิจช่วงนี้นะจะเป็นอย่างไรนะ ข้างหน้าเราคือถนนพระอาทิตย์ แล้วก็ข้างๆก็จะมีถนนพระสุเมรุนะ ไม่รู้ถนน สองถนนนี้เชื่อมต่อกันยังไงนะฮะใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาเดินชมนะครับ ถนนที่เราเดินนะฮะเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่ บางลำพูนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะก็ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม นิดหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเราที่เห็นนะตอนนี้คือพิพิธบางลำพูโดยกรมธนารักษ์นะ โรงเรียนช่างพิมพ์ วัดสังเวชนะข้างหน้าเรา เดี๋ยวจะพาเดินชมนะ
เออมาซาเร็วค่ะ วันนี้พี่น้อยบอกจะมาไม่กูกั้นที่ บอกไม่ จะมาวันนี้เหรอ ไม่วันนั้นสงกรานต์เขาบอก มันออกรถไม่ได้มันก็บอกกู ว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรอกไก่แจ้นะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นก็จะเงียบอยู่นิดหนึ่งนะครับ ถนนที่เราเดินมาตรงนี้นะฮะส่วนมากก็จะเป็นพวกเกสต์เฮาส์ที่พักสำหรับท่องเที่ยวเยอะนะ ข้างหน้าที่เราเห็น ตอนนี้นะ เมื่อก่อนจะเป็นห้างเก่าฮะชื่อห้าง NEW WORLD นะเมื่อก่อน จะเป็นแหล่งรวม ของวัยรุ่นยุค 90 นะตอนนี้เมื่อก่อนจำได้เคยมา ดู Concert ของหลังร็อกเคสตรานะห้างนี้เลยนะฮะแยกที่เราอยู่ณขณะนี้คือแยกบางลำพูนะเดี๋ยวจะพา เดินชม บางลำพูนะช่วงเย็นนะข้างหน้าเราเนี่ยฮะ ถนนที่ไปฝั่งนี้นะที่เรามองเห็นณขณะนี้นะจะไปถนนเส้นข้าวสารนะครับถนนข้าวสารที่เขาเล่นสงกรานต์เมื่อที่ตอนที่เรามาทำคลิปนะฮะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ข้างหน้าที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็นห้าง NEW WORLD นะเรือเก่า เมื่อก่อนเคยมาดู Concert ของหลังร็อกเคสตราเลยนะตอนนั้น เดี๋ยวยังไงจะพาเดินชม บางลำพูข้างหน้าเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงเราข้ามถนนไปก่อนเลยนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนี่ห้างตำนานเลยนะ แล้วก็ถนนที่ไปข้างหน้านะตรงนี้ก็จะไปที่ เส้นที่เราเคยมาทำคลิปนะช่วงที่เล่นสงกรานต์นะ สี่แยกที่เราเห็นก็คือสี่แยกบางลำพูเนี่ย ก็ถนนที่เราเห็นณขณะนี้ก็คือถนนสามเสนนะฮะเดี๋ยวยังไงพาเดินชมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นย่าน แหล่งช็อปนะ ก็ถือว่าตรงนี้ก็จะเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวนะ ไปชมบรรยากาศนะช่วงเย็นนะ จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเราเดินช่วงนะช่วง กลางวันนี่โอ้โหแดดร้อนจัดสู้ไม่ได้แน่ๆนะ โอ้โห โอเค นักท่องเที่ยวนะเจอตัวเงินตัวทองจะถ่ายรูปไม่ ถ่ายไม่ทัน ถนนที่เราเดินนั้นก็จะเป็นเขาเรียก ก็อยู่ในโซนเดียวเขาเรียกย่านบางลำพูนะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ คลิปที่เราทำนี้นะก็จะเป็นคลิปแนว vlog นะพาเดินชมบรรยากาศนะ ย่านแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเรา หลังจากที่ผ่านช่วงสงกรานต์มา high season ตอนนี้จะ กำลังจะเข้า low season นี่ก็อาจจะเป็นอย่างไรบ้าง เศรษฐกิจยัง ไปได้ไหมนะ ก็ข้างหน้าเราที่เห็นก็คือสำนักงานเขตพระนครนะกรุงเทพมหานคร ก็ข้างหน้าเราก็จะเห็นร้านรวงปิด ร้านหรือปิดตัวนะไม่ทราบเหมือนกันก็นะ เพราะจริงๆแล้วก็ถ้ายังมีการค้าขายหรืออะไรอยู่ก็น่าจะมีการเปิดไฟนะอันนี้ก็ปิดไฟนะก็นะก็ยังไงก็เดินชมไปก่อนนะ ก็ ตอนนี้เราก็ถึงป้ายของซอยสามเสนสี่นะ แถวนี้ก็จะเป็นแหล่งนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ โอเคเดี๋ยวยังไงเราก็เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆนะ เผื่อมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ดูบรรยากาศเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นยังไงนะ ใครมีความคิดเห็นเช่นไรนะก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ ก็ข้างหน้าเราก็คือ ธนาคารกรุงเทพนะข้างๆด้านขวามือเราคือโรงแรมธาราเพสนะ ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็มองดูก็ค่อนข้างจะเงียบๆนะ ไม่หวือหวาเหมือนช่วงที่เรามาทำคลิปช่วง high season นะตอนนั้นก็โอ้ เป็นอะไรที่ happy นะ ขณะนี้เราก็อยู่ปากซอยสามเสน6นะ ถนนที่เราเดินนะตอนนี้คือเขาเรียกสามเสนนะสำนักงานเขตพระนครนะครับ เดี๋ยวเดินชมเรื่อยๆนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปเดินตรงถนนข้าวสารอีกครั้งหนึ่งนะ ข้างล่างเราก็จะมีการก่อสร้างนะฮะ ก็น่าจะมีการวางระบบ การ วางก็จะมีการวางระบบขนส่งนะ เพื่อความสะดวกสบาย ถนนพวกนี้นะ จริงๆแล้วคนทำคลิปยังไม่เคยเดินมานะ เดี๋ยวยังไงจะพาเดินเข้าไปชมนะครับ ว่าตรงนี้คืออะไรบ้าง เปิดมุมมองใหม่ๆนะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดใหม่อม ตร